ไม่รู้จะไปที่ไหน จำเป็นก็ต้องตัดสินใจเชื่อครูบาอาจารย์ดูก่อน
คันไฟบ่ไหม้มันสิงาม
ทดลองดูก่อน อย่างนี้ต้องข่มจิตลงอย่างนั้น
ไปขึ้นมา เฮ็ดแล้วเมื่อย
วันนี้จึงมีโอกาส
เลิกแล้วมื้อนี้
จะมาให้โอวาทโยม
อื่นพุ่นละจังสิมาเฮ็ดใหม่พุ่นก่อกระสะก่อยใหญ่
ง่ายๆแต่มันง่ายแต่การพูดนะทำมันยากนะ
ถางอยู่
อืม
นำอยู่ผู้เดียวแต่เช้าๆพุ่นเราก็ได้
นะ เช่นว่านั่งสงบจิตนี่เบื้องแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมาย บัดนี้เราจะต้องทำจิตอันนี้อย่างเดียว ฉะนั้น ปล่อยจิตของเรามาให้มันฟุ้งไปข้างขวา ข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่าง
หืม
จะทำอะไรจะทำอันนี้จะทำจิตคืออานาปานสตินี่กำหนดศีรษะลงไป ไปหาไปหาปลายเท้า
อืม มันก็น่านบกแต่ละที
กำหนดแต่ปลายเท้าลงมาขึ้นมาหาศีรษะ กำหนดศีรษะลงไป
มางอมมันมางอมน้ำมัน
ดูด้วยสัญญาของเรา อันนี้เพื่อให้เป็นเหตุให้รู้จักร่างกายของเราก่อน
ก่อไฟอันนี้อยู่ตั้งว่าบักโดนบักดี
แล้วก็นั่งกำหนด
นี่เด้คือบ่หอบเอาเนี่ย
ว่า บัดนี้ธุระหน้าที่ของเรานั้นก็คือให้ดูลมหายใจเข้าออก อย่าไปบังคับให้มันสั้นบังคับให้มันยาวปล่อยตามสบายไม่ให้กดดันมัน ให้มีความปล่อยวางอยู่ในในด้วยลมหายใจเข้าออกเสมออย่างนี้
คนสองคนเครื่องมือล้นมือ
การกระทำนี้ให้เข้าใจว่า
หอบ
การกระทำด้วยการปล่อยวาง แต่มีความรู้สึกอยู่
ห่วย แม่แดงเด
ให้มีความรู้สึกอยู่ในการปล่อยวาง
้ เราออกมาจากกุฏิเขาหัน เขาเจ้าของเขาบ่ให้อยู่
ลมหายใจเข้าออก สบายไม่ให้กดดัน ปล่อยตามธรรมชาติ
ของเขาบ่ให้อยู่เขาให้เอาเตียงออก
สบายให้มันสบาย
ออกอาการเลยแม่ว่าซั่น
ให้คิดว่าธุระหน้าที่อย่างอื่นเราไม่เนี่ย
ออกอาการเลยแม่แม่ว่าซั่นว่า
ไอ้ความคิดที่ว่ามันจะนั่งอย่างนี้มันจะเป็นอะไร
เอาถวายเป็นของสงฆ์แล้วก็ยังเสียนี่อยู่สมบ่นี่กุฏิเขา
และมันจะเห็นอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นมา
ยังสิหวงอยู่สมบ่
บอกว่าหยุดหยุดไม่เอาทิ้ง นะมันจะเป็นอะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรไหม
ออกการให้เอาเตียงออกเลยว่าซั่น
อย่างนี้ความคิดเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นมาในเวลานั้นก็ตามทีมัน
บ่ให้เอา
ทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์
นี่นะมาเปิด
เมื่อมันมาถึงอารมณ์เข้ามา
อืม
กระทบกระทั่งรู้สึกเมื่อไรได้เป็นต้น รู้สึกในจิตของเราแบบปล่อยซะก่อนมันจะดีจะชั่วก็ช่างมันในเวลานั้นไม่ใช่ธุระหน้าที่ของเราจะไปจัดแจงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยมันออกไปเสียก่อนแล้วกำหนดลมเราดื้อเท่านั้น ให้มีความรู้สึก ตั้งแต่ลมอย่างเดียวเข้าออกแล้วให้มันสบาย อย่าให้มันทุกข์พอมันสั้น ทุกข์พอมันยาว อย่าให้มันทุกข์ไม่ให้มันทุกข์ดูลมหายใจอย่าให้มีความกดดัน คืออย่าให้ยึดมั่นคือให้รู้แล้วให้ปล่อย ตามสภาวะของมันอย่างนั้น ให้ถึงความสงบต่อไปก็มันจะจิตมันก็จะวาง ลมหายใจเราก็จะเบา เบาไป
รดน้ำบักนาวให้แม่
ผลที่